โอ้โหพี่น้อง ดูว่านกคุ้มของน้าเล็ก ใบดกมากๆเลยฮะ สวยด้วยสวยงามจริงๆฮะเนี่ย ตอนแรกขึ้นมีแค่ ใบสองใบตอนนี้ขึ้นเป็น10กว่าใบแล้วฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของ การคุ้มครองป้องกันภัยนะ ก็บอกว่า เหมือนกับว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเฝ้าเตือนระวังเรื่องของอัคคีภัยอะไรประมาณนั้นนะ นี่แหละไม้มงคลสวยๆและหายากด้วย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีราคานะฮะดูฮะ ลักษณะเขาก็จะเหมือนใบนก เหมือนใบเหมือนขนนกเหมือนปีกนก เนี่ยฮะ นกคุ้มเวลาอยู่ในป่าก็จะพรางตัวอย่างเงี้ย อาจจะมองไม่เห็น เนี่ย ไม้สวยๆของเราไม้มงคล